รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สบาย ระบบเติมเงินใหม่จาก TrueMove H
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบเมืองไทยวาไรตี้ค่ะกลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกวันเสาร์ ยี่สิบสองนาฬิกาแล้วก็วันอาทิตย์ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ก่อนอื่นนะคะชนต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านมากๆเลยแฟนๆรายการที่คอยมาทักทายใน Facebook Fanpage ของเราอย่างต่อเนื่องรวมถึงทุกๆสถานที่ที่เราไปถ่ายทำด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยสามารถมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้นะคะด้วยการเข้าไปคลิกไลค์ใน Facebook Fanpage ของเราค่ะถึงจะเป็นครอบครัวเล็กๆแต่ก็อบอุ่นนะคะและสัปดาห์นี้ค่ะชนเลือกมาที่เมืองผลไม้จังหวัดจันทบุรีเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลผลไม้จะได้ทานผลไม้ที่หวานๆฉ่ำๆกัน มีเงาะมีราชินีผลไม้อย่างมังคุดแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือราชาผลไม้อย่างทุเรียนค่ะแต่ก่อนที่เรานะคะจะไปชมสวนกันชนอยากให้คุณผู้ชมได้มาที่นี่กันก่อนค่ะวังสวนบ้านแก้วส่วนที่นี่เนี่ยจะมีประวัติความเป็นมาสำคัญอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านอธิการค่ะรอเราอยู่ทางด้านนี้ค่ะ และตอนนี้ค่ะชลลี่ก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกุลทองอารามนะคะซึ่งท่านเป็นอธิการบดีประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณชลลี่
รบกวนเวลาสักนิดนึงนะคะวันนี้
ครับยินดีครับยินดี
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆได้มาคุยกับท่านอธิการนะคะ
ครับ
ชนอยากทราบถึงที่มาที่ไปค่ะของวังสวนบ้านแก้วแห่งนี้ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยเป็นพระราชฐานกลายมาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏได้ยังไงคะ
ครับ วังสวนบ้านแก้วนี่เคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระนางเจ้า รำไพพรรณีนะครับบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด
ค่ะ
เมื่อครั้งท่าน เสด็จนิวัตกลับจากอังกฤษเนี่ยนะครับ
ค่ะ
<coughs> ท่านก็มาอยู่ที่กรุงเทพมหานครพักหนึ่ง
อืม
แล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็อาจจะไม่มีความสุขเท่าที่ควรนะครับ
อืม
ที่ได้เห็นสิ่งต่างๆที่พระองค์เคย ครองราชย์ร่วมกับ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้า
ค่ะ
นะครับก็ มี พระราชดำริหรือมีความคิดที่อยากจะไปอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
พระองค์ก็ตัดสินพระทัยที่จะพำนักที่นี่ จากนั้นก็เริ่มก่อสร้างครับเริ่มก่อสร้างเนี่ยท่านสร้างเพิงเล็กๆก่อน
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
เพิงเล็กๆเพื่อท่านจะประทับอยู่ก่อน นะครับ แล้วก็มาเริ่มสร้างเรือนเขียวเนี่ยฮะเห็นไหมที่ที่ที่เราเห็นนะครับ
ค่ะ อืม อยู่ตรงนี้ข้างหลังข้างหน้าพวกเรานะคะค่ะ
ครับที่จะเป็นเรือนที่ท่านจะใช้เป็นที่อยู่อาศัยก่อนก่อนที่จะเริ่ม
อืม
สร้างตำหนักใหญ่
ค่ะ
นะครับ
งั้นคำถามแรกเลยค่ะ ชนอยากทราบว่าจากสมัยก่อนที่เป็นพระราชฐานเดิมกลายมาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีได้อย่างไรคะ
เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สิบห้า เนี่ยนะครับ พระองค์ก็มีดำริที่จะจัดตั้ง วิทยาลัยครู
อืม
นะครับ เพื่อผลิตครูใน ต่างจังหวัดเนี่ยให้ตรงกับความต้องการของ ตลาดหรือสังคมในสมัยนั้นครูขาดดี
อืม
นะครับ ก็เอาครูที่มีความรู้หาสถาบันการศึกษาที่มีความรู้ผลิต ก็เลยเป็นช่องทางที่กระทรวงศึกษาธิการก็ได้รับพระราชทาน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะคะของวังสวนบ้านแก้วค่ะ จนกลายมาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีในปัจจุบันนะคะ ซึ่งก็มีสิ่งที่น่าสนใจนะคะ อยู่อยู่หลายส่วนหลายโซนด้วยกัน วันนี้ขอขอบคุณท่านอธิการมากๆเลยนะคะ
ครับ ยินดีครับคุณชลลี่ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะชนอยู่กับมัคคุเทศก์ของเราในวันนี้พี่วูค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับผม ครับผมได้ครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวค่ะที่เข้ามาที่นี่ก้าวแรกเลยที่ต้องทำในการเข้ามาพิพิธภัณฑ์คืออะไรคะ
ครับผมแน่นอนครับผมสิ่งที่จะเข้ามาในสถานที่ที่มีความสำคัญเกี่ยวกับทางด้านประวัติศาสตร์
ค่ะ
นะครับผมอย่างเช่นวังสวนบ้านแก้วของเราเนี่ยนะครับผมก็ต้องมาสักการะ
ค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีรำไพพรรณีกันก่อนนะครับซึ่งพระองค์ท่านเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้
ค่ะ โอเค ตอนนี้ชนพร้อมแล้วค่ะที่จะชมส่วนต่างๆของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวตรงส่วนนี้ผมก็ขอแนะนำนะครับผมให้คุณชนได้ชมนะครับผมของใช้ส่วนพระองค์ท่านก็คือกระเป๋าทรงถือครับ
อืม กระเป๋าทรงถือ
ใช่ครับโดยเฉพาะกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋าที่พระองค์ท่านได้ทรงออกแบบเอง และก็คิดค้นเองด้วย พระองค์ท่านก็ทรงก็เรียกว่าสร้างโรงทอเสื่อไว้ในวังสวนบ้านแก้วของเราด้วย
ค่ะ
แล้วก็มาต่อยอดนะครับผมจากเสื่อปูนอนธรรมดากลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากเสื่อนะครับ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่อยากจะนำคุณชลลี่เข้ามาชม
ค่ะ
นี่ก็คือห้องบรรทมของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีครับผม
ค่ะ โอ้โห อันนี้เป็นตู้เก็บฉลองพระบาทของท่านนะคะ จะเห็นว่าท่านเป็นแบบว่าสาวทันสมัยมากบางคู่นี่ปัจจุบันเนี่ยสาวๆยังใส่กันอยู่เลย
ครับผมก็เปรียบเสมือนว่ายุคแฟชั่นสมัยนั้นก็ย้อนกลับมาในสมัยนี้นะครับผมก็พระองค์ท่านก็เป็นผู้หญิงที่มีความทันสมัยอยู่ในตัว
ค่ะ ใช่แบบว่าอ่านตามบทความในสมัยก่อนเนี่ยเห็นลง magazine เล่มหนึ่งแล้วก็มีคนเขียนยกย่องท่านว่าท่านเป็นเหมือนกับ
อืม
fashion icon ในยุคนั้น ตอนที่ได้คุยกับท่านอธิการนะคะชนทราบมาว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ทรงรักการตีกอล์ฟเนี่ยเป็นชีวิตจิตใจเลย
ใช่ครับผมก็ถือได้ว่าเป็นความสุขส่วนหนึ่งของพระองค์ท่านที่ได้มาประทับอยู่วังสวนบ้านแก้วแห่งนี้
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของทางด้านกีฬากอล์ฟ
อืม
นะครับเป็นกีฬาที่พระองค์ท่านได้ทรงโปรดปรานมากที่สุด
ค่ะ
นะครับผมจนพระองค์ท่านได้รับฉายานามว่า Queen of Golf หรือราชินีแห่งกอล์ฟ
ดูจากเวลาแล้วตอนนี้เราต้องรีบไปที่พระตำหนักแดงแล้วนะคะรวมถึงสวนผลไม้ด้วยแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพักกันแล้วก็ไปอีกสองโซนที่เหลืออยู่เดี๋ยวชนพาคุณผู้ชมพร้อมกับพี่วูเนี่ยไปที่พิษณุโลกกันก่อนละกันเพราะว่าที่นี่มีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจน้ำตกแก่งซองค่ะน้ำตกแก่งซองตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกซึ่งมีการวางตัวของแก่งหินขนาดใหญ่ขวางกลางทางน้ำไหลของลำน้ำเข็กมีความกว้างประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสูงราวๆสิบเมตรตัวน้ำตกจะไหลผ่านแก่งและโขดหินน้อยใหญ่เรียงตัวเกิดเป็นความสลับซับซ้อนที่สวยงามค่ะในช่วงที่อากาศร้อนมักจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าเดินทางสะดวกง่ายต่อการเข้าถึงและในช่วงฤดูร้อนสายน้ำของน้ำตกแก่งซองก็จะไหลเอื่อยเป็นสีเขียวค่อนข้างใสสามารถลงเล่นน้ำได้อย่างสนุกสนานนอกจากนี้ยังมีร้านขายอาหารมีห่วงยางมีเรือบานาน่าโบ๊ทให้ได้เล่นกันอย่างสนุกสนานอีกด้วยค่ะดูแล้วเย็นสบายนะคะพี่วูอ่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะไปผ่อนคลายเล่นน้ำกันก็สามารถไปได้ค่ะที่แก่งซองจังหวัดพิษณุโลกแต่ว่าตอนนี้กลับมาเดินทางกันต่อในจังหวัดจันทบุรีที่วังสวนบ้านแก้วส่วนที่ต่อไปที่เราจะไปกันพระตำหนักแดงและสวนผลไม้ค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้าค่ะ
บ้านแก้ว
กลับมาอยู่ในช่วงที่สองค่ะคุณผู้ชมกับรอบเมืองไทยวาไรตี้กับชลลี่แล้วก็พี่บูนะคะ เราอยู่กันที่เมืองผลไม้ในบริเวณของวังสวนบ้านแก้ว และนี่คือโซนที่สองค่ะที่เราเลือกมากันในวันนี้ก็คือพระตำหนัก
พระตำหนักแดงครับ
ค่ะ
ก็ตรงส่วนนี้ก็สมัยก่อนก็จะเป็นที่ประทับของหม่อมราชวงศ์สมัครสมานกะสมัครสมานกิจดากรนะครับผมซึ่งท่านเป็นท่านราชเลขาของสมเด็จพระนางเจ้าราชนี
ค่ะ อ๋อ
ปัจจุบันนี้เราก็ได้มีการจัดแสดงให้เป็น วัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดจันทบุรีของเรานะครับผมหากใครไปใครมานะครับก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนจันทบุรีที่นี่ครับ
อื ม แต่อย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมสำหรับการเดินทางมาที่จันทบุรีนอกจากผลไม้ยังมีพลอยด้วยเขาบอกว่าเมืองจันทร์นี่อะไรนะคนดีมีพลอยใช่ไหมคะ
เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนจันทบุรีเลยนะครับในท้องที่เนี่ยจะมีพลอยค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลย
อือฮึ ค่ะอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็มีหลากหลายสีแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่า แต่ละสีเนี่ยก็นำโชคมาให้แต่ละราศีแต่ละวันเกิดด้วย
ใช่ครับ
ตอนนี้ชนอยู่ในส่วนของสวนสวนพระองค์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอันนี้ก็คือสวนของสมเด็จพระนางเจ้าราชนี
โอ้โหถือว่าเป็นแบบเป็นเกียรติอันสูงสุดของชลลี่จริงๆเพราะว่าถ้าพี่บอกว่าท่านทรงแบบปลูกเองทรงดูแลเองนี่เรากำลังจะได้ทานเงาะที่ท่านทรงปลูก
ใช่ ใช่ครับผม
นะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวชลลี่ขอลองเก็บทานหน่อยแล้วกันสักลูกสองลูกได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งครับผมซึ่ง
คะ ค่ะ
ถ้าจะมาทานนี่จะต้องเสียก่อนครับสิบเก้าบาท มีเงินไหมครับ
สิบเก้า สิบเก้าบาทอ๋อมีเมื่อกี้ขโมยเข้ามา <laughs> เขาเล่นขอพี่ทีมงานมามียี่สิบบาทพอดีเลยค่ะ
ของ อ๋อนี่นะครับผมก็จะเป็นสวนสิบเก้าบาทอิ่มไม่อั้นกับของสวนบ้านแก้วของเรา
อ๋อแม่ตกใจหมดเลยนึกว่าเก็บแล้วเพื่อให้หนูเก็บลูกเดียวไม่ใช่นะ
ไม่อ๋อไม่ไม่ใช่ครับผม
ถ้ากับสิบเก้าบาทมาที่นี่เนี่ยเตรียมท้องมาเลยทานไม่อั้นค่ะ
ใช่ครับ
อืมโหหวานมากเลยอะที่นี่นี่คือเป็นแบบออร์แกนิกไม่ใส่สารพิษเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็จะมีความดูแลจากคณะเกษตรของเราเนี่ยดูแลอย่างทั่วถึง
อือฮึ ก่อนที่จะไปหาราชินีผลไม้อย่างมังคุดค่ะลองกองที่นี่มีเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ มีครับผมก็มีหลายหลายไร่หลายไร่เช่นกัน
อืมค่ะแต่อย่างที่เราเห็นนี่คือชนเก็บกินเลยได้ไหมคะ
อันนี้ยังครับผมมันยังกระซ้าอยู่
กะกะคะ
กระซ้า
กระซ้าคืออะไรอะคะ
ครับผมก็คือมันยังเล็กอยู่
อ๋อคือปล่อยให้เขาโตเต็มที่กว่านี้ก่อนแล้วค่อยเก็บ
ใช่ครับผมมันก็จะเป็นกระปุกที่สวยนะครับ
อืมถ้าจ่ายสิบเก้าบาทมาแล้ว
อ่าเดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งครับผมเดี๋ยวจะพาไปนู่นเลยต้นโน้นนะ
โอเค ไม่ให้พลาดจริงๆค่ะความคุ้มสิบเก้าบาทเดี๋ยวไปหาต้นที่ไม่กระซ้ากันเป็นต้นแบบ
อืม ใช่
โตแล้ว
ครับ
อืมเดี๋ยวลองชิมกันนะคะว่าจะหวานกันขนาดไหนเดี๋ยวเรามาเงียบกัน งั้นเดี๋ยวระหว่างที่รอชลลี่จัดการผลไม้เหล่านี้และก่อนที่เราจะไปตามหาก๋วยเตี๋ยวกั้งเมนูเด็ดของที่นี่ชนอยากพาคุณผู้ชมไปอีกร้านหนึ่งค่ะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชามอ่างอยู่ที่จังหวัดอุดรค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อก๋วยเตี๋ยวชามอ่างผักสดของคุณสงกรานต์ผานดีอายุ สามสิบเก้า ปีตั้งอยู่ซอยจินตคาม สาม ถนนทหารเขตเทศบาลนครอุดรธานีเพิ่งเปิดตัวไปประมาณเดือนกว่านี้เองแต่ทางร้านได้สร้างความโดดเด่นแตกต่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวอื่นๆด้วยการใช้ชามก๋วยเตี๋ยวขนาดใหญ่ที่มีถึง สาม ขนาดด้วยกันสร้างความสนใจให้แก่ลูกค้าจำนวนมากในแต่ละวันจะมีลูกค้าที่ทราบข่าวเข้ามาอุดหนุนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นจำนวนมาก ส่วนปริมาณก๋วยเตี๋ยวในชามก็ให้ปริมาณมากจุใจทั้งเส้นเนื้อหมูลูกชิ้นผักสดครบเครื่องชนิดที่ว่าชามเดียวอิ่มทั้งครอบครัวค่ะ ส่วนราคานั้นไม่แพงเลยขายเพียงชามละ สามสิบห้าถึงหกสิบ บาทเท่านั้นแล้วแต่ลูกค้าชอบส่วนเรื่องของรสชาติลูกค้าที่มารับประทานต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยแทบจะไม่ต้องปรุงค่ะ อ่ะกลับมาแล้วเหรอคะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างกับก๋วยเตี๋ยวชามอ่างใหญ่จริงๆเดี๋ยวหลังจากนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะส่วนพี่วู รู้สึกจะรอชนอยู่ตรงนี้งั้นเดี๋ยวเรากลับไปหาพี่วูกันค่ะ อืม อืม
เป็นไงฮะ
อร่อยมาก งั้นเดี๋ยวก่อนที่จะหมดเวลานะคะชนอยากให้พี่วูค่ะฝากถึงคุณผู้ชมที่อยากจะเดินทางมาสัมผัสประสบการณ์การเก็บผลไม้แบบสดๆชิมแบบฉ่ำๆแบบชลลี่บ้างค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสิ่งหนึ่งก็อยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งเป็นสถานที่ที่สำคัญของจังหวัดจันทบุรีของเราอีกหนึ่งแหล่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ
วังสวนบ้านแก้วของเรา
ค่ะ
นะครับผมตรงส่วนนี้การเดินทางนะครับจากกรุงเทพมาสู่วังสวนบ้านแก้วของเราเนี่ยก็ใช้เวลาเพียงแค่สามชั่วโมงเท่านั้นก็ถึงแล้วนะครับ
อืม ค่ะงั้นอยากให้ได้มากันมาสัมผัสประสบการณ์แบบนี้นะคะชมแล้วก็ชิมผลไม้แบบสดๆค่ะวันนี้ชนมีความสุขแล้วก็สนุกมากๆเลยได้เรียนรู้เรื่องราวหลายๆอย่างด้วยนะคะขอขอบคุณพี่วูมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะแต่เรื่องราวของรอบเมืองไทยวาไรตี้ของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปตามหาเมนูเด็ดของที่นี่กันค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะได้เรียนรู้เรื่องของผลไม้แล้วได้ชมสวนรำไพพรรณีกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาถึงคราวนี้ค่ะชลลี่จะชวนคุณผู้ชมมาสัมผัสประสบการณ์การเป็นชาวสวนกันบ้างซึ่งสวนที่ชนเลือกมานะคะเขาบอกว่าเป็นสวนที่เก็บได้ง่ายที่สุดเลยแหละค่ะนั่นก็คือสวน ทุเรียนค่ะเขาบอกว่าเก็บทุเรียนนั้นเป็นเรื่องยากแต่ชลลี่คิดว่าเป็นเรื่องง่ายเพราะว่าชลลี่อยู่กับพี่เก่งค่ะซึ่งเป็นชาวสวนที่ดูแลสวนวิชัยแห่งนี้เดี๋ยววางทุเรียนก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
โอ้โหเห็นอุ้มทุเรียนเลยไม่เจ็บเหรอคะพี่
<laughs> ไม่เจ็บฮะมือบางๆครับ
คำถามแรกเลยค่ะพี่เก่งสำหรับการมาเขาเรียกว่าเก็บทุเรียนเนี่ยเราจะดูยังไงคะว่าอันไหนอ่อนอันไหนแก่
ฮะ ผิวมันจะต่างกันฮะ
อ่ะที่ชนถือนี่เป็นไงคะ
ผิวมันจะแห้ง อ่าผิวมันจะแห้งกว่ากันนะเราเปรียบเทียบกันดูคืออันนี้จะแห้งกว่า
ไหนคะ
ในร่องในร่องจะมีรอย
แห้ง อ๋อ
สีน้ำตาลขึ้นอ่าแต่อันนี้จะยังเขียวสดอยู่
อ๋อนี่ค่ะร่องเห็นไหมคุณผู้ชมเล็กๆๆๆๆๆๆๆเนี่ยทีแล้วแบบไหนล่ะคะที่แก่ที่กินแล้วจะอร่อย
อ่า ฮะ ก็ต้องมีเอ่อขึ้นมาเยอะๆครับแห้งแห้งจนสนิทหมดเลย
อ๋อคือยิ่งแห้งยิ่งดีบางคนแบบเห็นดูแห้งเอ๊ะเก่าหรือเปล่าไม่อย่างเงี้ยแหละเรียกว่าอร่อยนะคะ
อ่า ฮะ <laughs> อร่อยครับ
ขายได้ดีเลยใช่ไหมคะสำหรับวิธีการเก็บทุเรียนล่ะคะเราเก็บยังไงคนหลายคนบอกว่าเก็บยากมากถ้าตกใส่หัวนี่มีเดสมอเร่กันเลยทีเดียว
ครับผม ก็ ก็เจ็บครับ <laughs> เพราะมีหนาม
<laughs> พี่เก่งเคยโดนไหมคะ
<laughs> ก็เคยครับเคยโดนอยู่
จริงเหรอหวังว่าวันนี้เนี่ยชนมาเก็บเนี่ยคงจะไม่โดนทุเรียนหล่นลงมานะคะ
อืม ครับผม
งั้นเดี๋ยววันนี้ชนขอทดลองเก็บได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลย
อืม
พี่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 เก่งคะขั้นตอนแรกเลยสำหรับการตัดทุเรียน
เอานิ้วเอานิ้วดันไว้อย่างนี้ ก็ดูลูกไหนแก่ก็คือจะตัดได้เลยฮะ
โอเคแต่อย่างนี้ขอสมมุตินะคุณผู้ชมอันนี้ลูกอ่อนอยู่
อ่าฮะ
นะ <laughs> ขอแอบตัดลูกอ่อน
<laughs>
<laughs> โอเคแล้วยังไงต่อคะพี่
ก็ตัดก็เวลาตัดก็จะจับขั้ว แล้วมี
อ่าฮะ
แล้วก็บิดข้อมือ
อืมได้
ต้องลองดู
หนูจะทำหนูจะตัดนิ้วหนูขาดไหมเนี่ย <laughs> อย่างนี้เหรอคะอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้เดี๋ยวโดนนิ้ว
<laughs> อ่าใช่ฮะต้องเข้า
อย่างนี้
อ่าใช่เลย แล้วก็บิดข้อมือ บิดข้อมือขึ้นมา บิดบิดข้อมือขึ้นอ่าใช่
ตัดทุเรียนได้แล้ว นี่ถือว่าเป็นแค่การทดลองขั้นแรกนะคะแต่ของจริงเนี่ยเราต้องปีนขึ้นไป
ใช่ ใช่ฮะ ปีนอยู่บนต้นแล้วก็ตัดลงมา
<laughs> ปีนอยู่บนต้นแล้วตัดโอเคงั้นเดี๋ยวตามพี่เก่งไปแล้วกัน
ฮะ
โอเค เย้ พี่เก่งคะหนูปีนขึ้นไปด้วยดีไหมคะ
<laughs> ได้ครับ
ได้ด้วยค่ะ
<laughs> ถ้าปีนได้
คุณผู้ชมคะ ได้แค่นี้งั้นหนูรออยู่ตรงนี้นะคะ ปีนไม่ขึ้นคุณผู้ชมกางเกงมันตึงพอก่อนหนูเป็นกำลังใจให้อยู่ด้านล่างแล้วกัน เก่งจังเลย ตับได้แล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ฝีมือชลลี่เอง ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นทุเรียนวันนี้แล้วอยากจะมาติดต่อขอซื้อทุเรียนจากสวนวิชัยบ้าง มาได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็อำเภอเขาคิชกูฏครับตำบลชากไทย
ค่ะ อืมจังหวัดจันทบุรี
ครับผม
ถ้าเข้ามาคืออยู่หลักกิโลเมตรที่
ที่เก้าครับ
แล้วถามคนแถวนี้คือเจอเลยใช่ไหมคะ
เจอครับ
สวนวิชัย
ครับผม
พูดตรงๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะผ่านมาสองช่วงกับรอบเมืองไทย Variety วันนี้เหนื่อยมากๆค่ะทั้งเดินสวนชมวังนะคะและยังจะเก็บทุเรียนอีกมาช่วงนี้ชมก็เริ่มเติมพลังกันซะหน่อยค่ะซึ่งของเด็ดเมนูเด็ดที่นี่เนี่ยนอกจากผัดไทยเส้นจันทร์แสนอร่อยเขายังมีก๋วยเตี๋ยวกั้งที่ขึ้นชื่อด้วยค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ฉันอยู่กับเจ้าของร้านเจ๊เพนเย็นตาโฟพี่เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนเวลานะคะทำไปคุยไปได้นะคะ
ค่ะ เพราะว่าพี่ก็ไม่มีเวลาเนาะ <chuckles>
ค่ะ ชนชนอยากทราบว่า พี่เอเนี่ยนะคะมาเริ่มต้นขายก๋วยเตี๋ยวกั้งได้ยังไงเพราะชื่อมันบอกอยู่ว่าเย็นตาโฟ
ค่ะ ก็ปกติเนี่ยมันเป็น ของ ของคุณแม่พี่แม่พี่ก็ทำมาก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
ประมาณ สามสิบ หรือ สี่สิบ ปีอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สี่สิบปีสืบทอดมานี่ก็รุ่นที่
ค่ะ ที่ สองค่ะ
ที่สองแล้วนะคะ
ค่ะ
ความเด็ดของก๋วยเตี๋ยวกั้งของเราคืออะไรคะ
ก็อยู่ที่ของใหม่สดน่ะค่ะ พี่จะใช้ของหม่ย
อืม
ใหม่สดทุกวัน
ค่ะไม่ว่าจะเป็นกั้งเป็นปูนี่ปูนี่ก็เป็นปูแบบแบบใหญ่แบบมากๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ชิ้นใหญ่ๆไม่ใช่ปกติไปกินก๋วยเตี๋ยวที่อื่นจะมาเป็นวิญญาณปูใช่ไหมคะแต่ที่นี่มาแบบเหมือนกับเป็นตัวเป็นๆเลยนะคะเป็นความเด็ดของความสดแล้วน้ำซุปล่ะคะของเรา
ค่ะ อ๋อ น้ำซุปพี่ก็ปรุงรส
ค่ะ
ตามสูตรโบราณน่ะค่ะ
มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวปูกั้งที่รอคอยในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่เดินทางมาที่นี่เนี่ยชนต้องบอกนิดนึงนะว่า มาก่อนได้ก่อนจริงๆเพราะว่าเมื่อกี้เห็นหลายคนแล้วเหมือนกันมาแล้วไม่ได้ทานนะคะเพราะว่าร้านเนี่ยเขาจะเปิดจากช่วงเก้าโมงครึ่งค่ะยาวจนไปถึงช่วงประมาณสามโมงสี่สิบห้าโรงเรียนเลิกเมื่อไหร่เนี่ยก็คือหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบมากันสักนิดนึงเมนูของเขาเนี่ยมีตั้งแต่ราคาสี่สิบบาทจนไปถึงบางชามเนี่ยสามร้อยอย่างเช่นชามนี้นะคะที่ชลลี่สั่งมาชามนี้ร้อยหนึ่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมาก็ต้องรีบมาหน่อยสิ่งที่หมดอย่างแรกเลยหมดก่อนก็จะเป็นกั้งเนี่ยแหละค่ะการเดินทางก็ไม่ยากเลยนะคะเข้ามาในซอยวัดไผ่ล้อมอยู่ตรงหน้าวัดพอดีเป๊ะเลยค่ะแล้วก็สั่งพี่เอได้เลยนะคะว่าอยากทานอะไรแต่ที่สำคัญต้องรอนิดนึงค่ะต้องอดทนรอของดีเนี่ยต้องรอแต่ถ้าเกิดได้ชิมแล้วเนี่ยรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ชนลงมือทานก่อนแล้วกันจะชิมซะหน่อยว่า จะแซ่บอร่อยขนาดไหนเห็นไหมคะว่าเนื้อกั้งเนี่ย เป็นชิ้น อืมหมดแล้วนี่ไม่เหลือแม้แต่หยดเดียวนะคะอร่อยมากตอนนี้อิ่มจนแบบพุงกางแล้วล่ะงั้นเดี๋ยวก่อนที่เราเนี่ยจะไปอ่าวคุ้งวิมานนะคะเพื่อไปชมความงามของพระอาทิตย์ตกดิน วันนี้ทั้งวันเนี่ยเราก็ได้เห็นสวนได้เห็นผลไม้เป็นสินค้าเกษตรทั้งนั้นเลยก่อนที่จะไปคุ้งค่ะฉันก็มีเรื่องเกษตรเกษตรมาฝากเหมือนกันที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยเขามีงานเกษตรเคลื่อนที่ซึ่งในงานเขาก็มีกิจกรรมหลายอย่างแล้วคุณผู้ชมแต่ว่ามีอยู่กิจกรรมหนึ่งที่ฉันว่าขำดีเหมือนกันนะคะเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ จัดงาน คลินิกเกษตรเคลื่อนที่เพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ปัญหาด้านการเกษตร ในงาน มีการเต้นรำผู้สูงอายุ ทั้งสวยงามและสนุกสนาน เรียกรอยยิ้ม ให้ผู้เข้าร่วมงานได้เป็นอย่างดี ระหว่างนั้น ได้มีเซียนพระคนหนึ่ง เดินเข้ามาในงาน ห้อยพระที่คอกว่าสองร้อยองค์ เป็นที่สะดุดตาแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง ด้วยความสงสัย นักข่าวจึงถามว่า
ยิงเข้าไหมนี่ถ้ามีปืนยิงเข้าไหมนี่
เซียนพระท่านนี้ ก็ตอบว่า
ถ้าไม่ใช่ลูกนะใช่ลูกผมหนีผมหนีผมหนี
พร้อมยังบอกอีกว่า ถ้าจะให้พระคุ้มครอง ต้องทำความดีเท่านั้น แบบนี้ ขอยกนิ้วให้เลยนะครับ พี่น้อง
แหมเห็นปืนนะคะ เป็นใครใครก็ต้องหนีเลยค่ะ มีลูกไม่มีลูกก็หนีไว้ก่อนแล้วนะคะ อันนี้เข้าใจได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมไม่ว่าเราจะมีวัตถุมงคลมากขนาดไหนมีพระนะคะ กี่องค์กี่องค์ที่เราห้อยคออยู่ พระก็จะไม่คุ้มครองเราค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นคนดีนะคะ เพราะฉะนั้นทำดีไว้พระคุ้มครองแน่นอนค่ะ ส่วนตอนนี้ไปดีกว่าต้องไปย่อยอาหารแล้วค่ะพุงกำลังจะแตกออกมาแล้วนะคะ กับก๋วยเตี๋ยวปูกั้งร้านเจ๊เพนเย็นตาโฟไปถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ตกกันค่ะ มาถึงแล้วค่ะสำหรับสถานที่สุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ อ่าวคุ้งวิมานค่ะ จากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นถนนนะคะ โค้งไปโค้งมาสวยงามมาก แล้วยิ่งพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ส่องกับน้ำทะเลแบบนี้ โอ้โห สวยงามระยิบแบบจับใจมากเลยนะคะสำหรับอ่าวคุ้งวิมานค่ะ ถือว่าเป็นหนึ่งใน Dream Destination นะคะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ จัดไว้ว่าเราต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตเลยทีเดียว เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะเราจะเห็นว่ามีถนนเนี่ยค่ะเลียบนะคะกับชายหาด จึงทำให้ที่นี่ค่ะเป็นถนนที่มีความสวยงามมากที่สุดในภาคตะวันออกด้วยค่ะ สวย จริงๆ ค่ะที่นี่สมแล้วนะคะที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็น Dream Destination จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ บรรยากาศดีๆ แบบนี้เวลาทำงานมาหนักๆก็หายเครียดได้ผ่อนคลายเหมือนกันนะคะ ส่วนคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะมาสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ก็มากันได้ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ มาชมมาชิม พร้อมกับสัมผัสราชาผลไม้อย่างทุเรียนกันนะคะ ใครชอบนี่พลาดไม่ได้เลยค่ะ มีแต่ทุเรียนอร่อยๆทั้งนั้นเลย และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะติดตามรายการย้อนหลังค่ะ หรือว่าพูดคุยกับพวกเราไปคลิกไลค์กันได้เลยนะคะ ที่แฟนเพจรอบเมืองไทยวาไรตี้รอบเมืองไทยวาไรตี้ไปกดไลค์กันเยอะๆค่ะ แต่ดูจากสถานการณ์ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะลาลับขอบฟ้าก็ได้เวลาที่ชนจะลาคุณผู้ชมไปเหมือนกันค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ หมดเวลาของชนแล้ว สวัสดีค่ะ